ธรรมสวัสดีสำหรับท่านผู้ทรงธรรมทุกท่านนะฮะ ช่วงที่หายไป ก็ไปเตรียมการสำหรับ ที่จะ จัดคอร์สเล็กๆขึ้นมา รองรับคณะภิกษุ หรือว่ารองรับคณะบรรพชิต จะเป็นชีเป็นสามเณรก็ได้นะฮะ ภิกษุ สามเณร ชี เน้นไปที่กลุ่มนักบวชท่านใดที่มีโอกาสที่ปรารถนาจะเข้าถึงธรรมนะครับ ผมจะทำคอร์สสั้นๆ ระยะเวลาประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ ถ้า ดูว่า สอง อาทิตย์เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ขยับขึ้นให้เป็น สาม อาทิตย์ หลังจาก สาม อาทิตย์ ผ่าน สาม อาทิตย์เป็นต้นไปก็จะ เคลื่อนไหวไปสู่บรรยากาศแห่งศีลแห่งธรรมนอกพื้นที่ เพิ่มไปอีกหนึ่งอาทิตย์จะพาไปที่สวนโมกขพลาราม เพราะเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อชีวิตผมที่ผมเคยเจอมา ได้มีโอกาสได้ชีวิตใหม่ก็ที่นั่น นะครับ ชีวิตชนิดที่ทุกข์มันไม่ค่อยตั้งอยู่ มันเกิดจากทุกข์ที่หายไป เมื่อมีโอกาส ได้ประโยชน์จากที่นั่น จึงเล็งเห็นว่าทุกท่านก็ควรจะได้ประโยชน์จากที่ที่เหมาะสม สถานที่สัปปายะ ธรรมะสัปปายะ บุคลากรสัปปายะ ก็สมควรให้เกิดขึ้น ก็คงรับประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ ท่านนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ท่านใดที่มีความปรารถนาจะลองเข้าคอร์สดู ก็ลองแจ้งความประสงค์มานะครับ ทักเข้ามาในใต้คอมเมนต์ หรือไม่ถ้าไม่สะดวกก็ทักเข้ามาใน message หรือ ไลน์ ก็จะพยายาม รับและคัดในสิ่งที่เหมาะสมสำหรับท่านนะครับนำมาบอกมากล่าว ในส่วน ที่พึงเป็นไปได้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่วนท่านที่ยื่นความประสงค์มา ที่ปรารถนาจะปฏิบัติธรรมก็ ขออนุญาตที่จะคัดบางส่วนเช่นกันนะครับ เฉพาะท่านที่มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะ เป็นพุทธทายาท นะครับ เป็นทายาทของพุทธเจ้า เป็นธรรมทายาท เป็นทายาทแห่งธรรม คือต้องอาศัยว่าประพฤติปฏิบัติแล้วเกิดธรรมาภิเษก อภิเษกท่านให้เป็นพุทธทายาท อภิเษกแล้วเป็นธรรมทายาท ใครหรือท่านใดที่มีความปรารถนาจะเป็นธรรมทายาทสายตรง ก็ลองทักเข้ามานะครับ และจะขออนุญาตคัดกรอง คร่าวๆว่าหนึ่ง ท่านอายุพรรษาประมาณเท่าใด แจ้งอายุพรรษา แจ้ง การศึกษาทางศาสนานะครับ ก็ขั้นต่ำขอให้เป็น นักธรรมตรี ส่วนฆราวาสที่จะเข้ามาขออนุญาตเป็นงวดถัดไป นะครับ แล้วก็ ท่านที่จะมีโอกาสเข้ามาในคอร์สนี้ถ้าเป็นไปได้ ขอให้ท่านแจ้งความประสงค์บริจาคดวงตามาก่อน เพราะผมมีโอกาสได้ประโยชน์ทางศาสนานี้จากการแจ้งประสงค์ บริจาคดวงตาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมแจ้งความประสงค์บริจาคดวงตาไว้ในเดือนประมาณเดือนมีนา แล้วก็ลงมือปฏิบัติเรื่อยๆ แล้วมันผลักดันให้เกิดการปรารถนาเข้าถึงธรรม เพราะเราให้ดวงตาไป ดวงตาแห่งธรรมก็จะปรากฏขึ้นกับเรา เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ ท่านสละดวงตามอบดวงตานี้ให้คนอื่น เพราะมนุษย์ที่มีอยู่ส่วนมากและยึดมั่นถือมั่นว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะเสียดวงตาไป เพราะกลัวว่าจะเกิดมาในครั้งต่อไป ร่างกายไม่ปกติ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ท่านใดที่ปรารถนาจะเข้าคอร์สนี้ กรุณาแจ้งความประสงค์กับบุคลากรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะบริจาคดวงตา เมื่อแจ้งเรียบร้อยแล้วค่อยเตรียมตัวยื่นความประสงค์เข้ามานะครับ ขอสองเรื่อง หนึ่ง ให้ผ่านนักธรรมตรี สอง ขอเป็นกรณีที่บริจาคดวงตาแล้ว ท่านใดที่ทำสองอย่างนี้จะถูกคัดเป็นกรณีพิเศษ ในกรณีส่วนของท่านที่เป็นพระอธิการ จะถือว่าเป็นการดีนะครับ เป็นแนวหน้าที่จะต้องเป็นนักรบชั้นดีนะครับ ขออนุญาตให้ท่านถ้าเป็นไปได้นำตัวท่านมานะครับ อย่างน้อยท่านมาพิสูจน์ผมเอง ว่าสิ่งนี้ผมก็ทำให้เกิดขึ้นได้ และท่านก็สามารถกระทำให้เกิดขึ้นได้เช่นกัน ผมเป็นบุคคลตัวน้อยๆ อายุก็พอสมควร ก็ยังทำให้เกิดขึ้นได้ ท่านที่มีอายุพรรษามาก มันไม่ใช่เรื่องไกลมือนะครับ ถ้าเป็นไปได้ขอความกรุณาว่าท่านยอมที่จะเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเป็นนักรบแถวหน้าของพระศาสนา เมื่อท่านมาอยู่ที่นี่อย่างน้อยท่านจะมีโอกาสได้รับรางวัลของพระศาสนา ท่านจะเป็นบุคลากรทางศาสนาตัวจริง ก่อนที่จะเป็นบุคลากรทางศาสนาตัวจริง ท่านจะเข้าถึงความเป็นพุทธศาสนาตัวจริง เพราะการเข้าถึงธรรมคือการเข้าถึงพุทธศาสนา ศาสนาจะปรากฏในใจท่านเองนะครับ ในกรณีที่ท่านเข้าถึงได้ ท่านคือตัวศาสนา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปรากฏขึ้นกับท่าน อย่างอื่นค่อยว่ากันใหม่ มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นช่างมันเถอะ แต่ที่แน่ๆความเป็นศาสนาอยู่ในมือท่านแล้ว